Advice ศูนย์รวมสินค้าและบริการด้านไอทีครบวงจร นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบที่เดียว
ยังจำกันได้ไหมครับ ในวันที่คิเลียน เอ็มบัปเป้ตัดสินใจต่อสัญญากับเปแอสเชชนิดที่เรียกได้ว่าจรดปากกาเซ็นเสร็จปุ๊บหักปากกาเซียนแทบจะทุกสำนักเลยที่ฟันธงว่าเขาจะย้ายไปเรอัลมาดริดอย่างแน่นอน แล้วก็หลังจากที่ การต่อสัญญากับเปแอสเชเกิดขึ้นครับ มันก็ทำให้ทางฝั่งของเรอัลมาดริดนะครับทั้งแฟนบอลเอยหรือว่าทางทีมงานของเรอัลมาดริดเนี่ยไม่พอใจ จนคิดว่าเรื่องราวของเอ็มบัปเป้กับมาดริดเนี่ยมันน่าจะจบลงแล้วนะครับอย่างไรก็ตามมันอาจจะยังไม่จบก็ได้ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะครับวันนี้ขอบสนาม INSIDE จะพาไปพูดคุยกันครับคิเลียน เอ็มบัปเป้ครับอย่างที่เรารู้กันนะครับตอนนี้เขาคือเด็กทองคำครับเขาคือนักฟุตบอลที่มีมูลค่าสูงที่สุดในโลกปัจจุบันก็รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดในโลกนะครับกับค่าเหนื่อยประมาณ1ล้านยูโรต่อสัปดาห์ที่เขาเซ็นสัญญากับเปแอสเชและก็แน่นอนนะครับว่าจนได้รับสมญานามแบบเชิง สัพยอกนะครับว่าประธานเป้นะครับเพราะว่าเหมือนเป็นคนคุมทุกอย่างของเปแอสเชได้สิทธิได้อำนาจทุกอย่างจริงๆเนี่ยไม่ได้ถึงขั้นประธานหรอกครับแต่ว่าก็ได้เป็นคนสำคัญของทีมเป็นแกนหลักของทีมการต่อสัญญาของเอ็มบัปเป้นะครับกับเปแอสเชมันก็ทำให้ทางฝั่งของเรอัลมาดริดเนี่ยไม่พอใจครับทั้งประธานฟลอเรนติโนเปเรสและทีมงานรวมถึงพวกนักเตะของเรอัลมาดริดบางคนนะครับอย่างลูก้าโมดริชเนี่ยก็ยอมรับว่าเอาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะตอนแรกคิดว่าเอ็มบัปเป้ก็น่าจะย้ายมาแล้วก็แฟนบอลเรอัลมาดริดนะครับก็ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับถ้ายังจำกันได้ตอนที่เรอัลมาดริดชนะลิเวอร์พูลในศึกฟุตบอลยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดชิงชนะเลิศนะครับแฟนเรอัลมาดริดก็มีกึ่งแซะทั้งเอ็มบัปเป้นะครับว่าก็แล้วแต่นะครับถ้าไม่มาไม่มีเอ็มบัปเป้พวกเราก็ยังเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้และซึ่งมีแฟนบอลนะครับไปถามฟลอเรนติโนเปเรสว่ายังจะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้อยู่ไหมคำตอบของเปเรสก็คือโอ้ยไม่คุยแล้วไม่คุยก็ปล่อยไปนะครับผมก็คือเหมือนกับว่าไม่สนใจอย่างไรก็ตามนะครับวันเวลาผ่านไปครับเปแอสเชกับเอ็มบัปเป้ก็ดูเป็นเคมีที่มันดูลงตัวเหลือเกินนะครับเอ็มบัปเป้เล่นได้อย่างสุดยอดสมกับสัญญาราคามหาศาลของเขาเขาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งกับสโมสรเปแอสเชและก็ล่าสุดนะครับในฟุตบอลโลกนะครับที่ยิงไป8ประตูคว้าดาวซัลโวประจำทัวร์นาเมนต์แม้ว่าฝรั่งเศสจะไม่ได้แชมป์นะครับแต่ผลงานของเอ็มบัปเป้สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็เป็นการเพิ่มมูลค่าของเขาขึ้นไปก็จนทำให้มีข่าวของเขากับเรอัลมาดริดเนี่ยกลับมาอีกครั้งอย่าลืมนะครับว่าเรอัลมาดริดนะครับเป็นทีมที่ถ้าคุณดีที่สุดเรอัลมาดริดก็จะมองคุณครับไม่มีทางที่เรอัลมาดริดจะมองข้ามแน่นอนแม้ว่านักเตะคนนั้นอาจจะเคยปฏิเสธมาแล้วมันเคยมีคำว่าเรอัลมาดริดจะไม่กลับมาอีกเป็นครั้งที่2นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณดีพอเรอัลมาดริดก็พร้อมจะกลับมาเช่นเดียวกันการเซ็นสัญญาของเอ็มบัปเป้กับเปแอสเชนะครับมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะอยู่กับทีมไปในระยะยาวนะครับเพราะว่าด้วยวัยเพียงเท่านี้แต่กลับเซ็นสัญญาเพียงแค่3ปีเท่านั้นนะครับหมายความว่ามันก็เป็นการต่อเพื่อที่จะไม่ให้เสียไปฟรีๆแล้วก็เป็นการวัดใจในเรื่องของมูลค่าทางการตลาดของเอ็มบัปเป้ว่าจะทำได้เท่าไหร่ถ้าเกิดว่ามีคนเนี่ยยื่นข้อเสนอมาและที่สำคัญเปแอสเชก็อยากจะวัดใจด้วยว่าพวกเขามีศักยภาพดีพอหรือไม่เมื่อถึงวันที่เอ็มบัปเป้เนี่ยจะต้องต่อสัญญาฉบับใหม่ของสัญญาฉบับนี้นะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะสามารถมัดใจและก็รั้งตัวเอ็มบัปเป้ให้อยู่กับทีมได้หรือไม่แต่บอกไว้เลยนะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยก็ยังมีลุ้นนะครับกับการที่จะดึงตัวเอ็มบัปเป้ทุกอย่างมันยังไม่จบนะครับส่วนเปแอสเช แน่นอนนะครับพวกเขาก็ต้องงัดทุกกลยุทธ์นะครับเพื่อที่จะรั้งตัวเอ็มบัปเป้ไว้ได้เพราะเอ็มบัปเป้เป็นมากกว่าแค่นักฟุตบอลคนหนึ่งของทีมครับเขาเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของทีมชาติฝรั่งเศสเป็นสัญลักษณ์ของชาวปารีสและก็เป็นเหมือนสัญลักษณ์ของสโมสรนะครับฉะนั้นเปแอสเชจึงพยายามทำทุกวิถีทางนะครับเพื่อที่จะเก็บตัวเขาเอาไว้กับทีมให้ได้แน่นอนนะครับว่าแม้ว่าลีกเอิงนะครับจะถูกมองว่าเป็นลีกที่รองจาก5ลีกอื่นๆแต่เปแอสเชก็คือสุดยอดทีมที่สามารถดึงซูเปอร์สตาร์เข้ามาสู่ทีมได้โดยมีเอ็มบัปเป้เป็นศูนย์กลางของทีมนั่นเองนะครับนี่กลับมาที่เรื่องราวของเรอัลมาดริดนะครับมันจะจบหรือยังกับการที่จะดึงตัวเอ็มบัปเป้มาก็ต้องบอกเลยครับอย่างที่ย้ำนะครับว่ามันยังไม่จบอย่าลืมนะครับว่าเรอัลมาดริดเนี่ยไม่ได้ใช้เงินมหาศาลในการล่าซูเปอร์สตาร์ระดับโลกเนี่ยมันนานมากๆแล้วนะครับซึ่งมันนานจริงๆนะครับตั้งแต่อย่างสมัยก่อนเนี่ยเราจะเห็นเขาคว้าตัว Ronaldo ด้วยสถิติโลกคว้าตัวกาก้ามาด้วยค่าตัวสถิติโลกนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วง 4-5 ปีหลังเนี่ยเรอัลมาดริดจะไม่ค่อยซื้อนักเตะระดับท็อปนักเตะระดับที่ค่าตัวมหาศาลเป็นซุปตาระดับโลกเป็นนักเตะที่สั่นสะเทือนตลาดนักเตะนะครับแทบไม่มีเลยก็จะมีก็คืออย่างในประมาณ3ปีหลังสุดนะครับ3ปีที่แล้วก็คือตอนซื้อเอเดนอาซาเข้ามาค่าตัวกว่า100 ล้านยูโรแต่ว่าผลงานก็น่าผิดหวังนะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็มีแนวโน้มว่าพวกเขาเนี่ยก็น่าจะพยายามซื้อใครเข้ามาใหม่โดยเฉพาะยิ่งในแนวรุกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการที่คาริมเบนเซม่าเนี่ยอายุเริ่มเยอะขึ้นแล้วก็ล่าสุดก็เพิ่งจะอายุ35 ปีไปนะครับมันก็ทำให้กระแสข่าวว่าอาจจะเป็นเอ็มบัปเป้นะครับที่จะเข้ามาแทนที่ของเบนเซม่าในอนาคตนะครับมันก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันซึ่งแน่นอนนะครับว่าจะไปอยู่กับเปแอสเชต่อหรือจะอยู่กับเรอัลมาดริดต่อเราจะเห็นตัวเลขมหาศาลกับการย้ายทีมครั้งนี้ของคลียนเอ็มบัปเป้หรือประธานเป้ที่เราเรียกกันอย่างแน่นอนก็ติดตามกันนะครับว่าอนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรแต่เชื่อว่าสั่นสะเทือนวงการอย่างแน่นอนเพราะนี่คือนักเตะที่เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของยุคสมัยต่อไปของฟุตบอลครับและสำหรับขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice ครับจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวนะครับและนี่คือขอบสนาม INSIDE ในวันนี้นะครับในตอนต่อไปนะครับเราจะนำเรื่องราวของใครมาพูดถึงการติดตามได้ที่เพจขอบสนามครับ